ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยิปซีและไพ่ oracle นะ วันนี้แพนจะมาดูดวง random นะคะ เอ่อ การแยกจากกันคราวนี้ การไม่ได้คุยจากกันคราวนี้เนี่ย เป็นการแยกจากกันโดยตลอด หรือเป็นเพียงแค่ไปปรับปรุงแก้ไขและจะกลับมาใหม่นะคะ ดูได้ทุกความสัมพันธ์ทุกความรู้สึกนะคะ ทุกความรู้สึก ทุกความสัมพันธ์ ทุกเพศทุกวัยนะคะ เริ่มเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหน้าที่ความรับผิดชอบสูง อืม รักครอบครัว เป็นผู้นำ แล้วก็จิตใจดี มีความน่ารัก มีความอบอุ่น ถ้าใครอยู่ใกล้อ่ะ ไม่เคยเลยที่จะไม่ชอบเขา แล้วเขาก็เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเสมออ่ะ น้ำขุ่นไว้ใน น้ำ น้ำขุ่นไว้ในใจ น้ำใสไว้ข้างนอก เออ ใช่ แต่ไม่ได้เป็นอารมณ์เป็นแบบเครียดแค้นวางแผนแยบยลขนาดนั้นไม่ใช่ แต่นิสัยของเขาเป็นแบบนั้น อืม ส่วนตัวคุณน่ะ คุณตอนเนี้ย คุณเริ่มที่จะมองอะไรในตัวเขาอะ ไม่เหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนคุณก็มองแบบนั้นแหละ รู้สึก <laughs> น่ารักชอบ เดี๋ยวนี้คุณรู้สึกว่าเหม็นขี้หน้า มีความเหม็น เหม็นในความเป็นเขาอะ คือคุยดีกับทุกๆคน อะไรด้วยทุกคน ทำไมอะ ทำไมจะต้องเป็นอย่างนั้นน่ะ จะแตกต่างบ้างไม่ได้เหรอ ในความหมายคือ เฉพาะฉันได้ไหม หรือกับคนอื่นน่ะ ก็คือให้มันมีเลเวลระดับที่มันแตกต่างกันได้หรือเปล่า จนตอนนี้ฉันแยกไม่ออกแล้วว่าฉันกับคนเหล่านั้นน่ะ มันอยู่ในสปีชีส์เดียวกันหรือเปล่า อยู่ในเลเวลเดียวกันหรือเปล่า เพราะเธออะดีกับคนอื่นด้วยอย่างเงี้ย แล้วบางครั้งลืมฉันไปเลย คุณก็รู้สึกแบบไม่อยากจะหวังใจกับเขาแล้ว ไม่อยากจะหวังใจหรือมีความรู้สึกหมั่นไส้นั่นแหละปนกันอยู่ เพราะเขาไม่มาทำตัวให้น่ารักสำหรับคุณไง แต่เขา เขาก็แอบอมยิ้มมองคุณเสมอในที่ไกลๆแบบ เขาดูคุณออกอะว่าอารมณ์ของคุณน่าจะเป็นแบบเอาแต่ใจในบางครั้ง แล้วก็ใจร้อน อืม ไม่ช้าเหมือนแกนี่ใช่ไหม ใจร้อน อยากได้คำตอบอะไรโดยไว น่า น่าจะรู้ว่าคุณน่ะต้องการความชัดเจน การพูดความรู้สึกจากเขาอย่างเงี้ย ให้มันแสดงออกมาได้ไหม ไม่ใช่คลุมเครืออยู่แบบเนี้ย อะไรก็ไม่อะไรสักอย่าง ได้แต่นั่งเต๊ะอยู่แบบเนี้ย เบื่อแล้วว่ะ อืม แต่เขาก็ยังมองคุณว่าคุณยังน่ารักอยู่นะ ตัวของเขาน่ะ ที่คุณมองตอนนี้คุณมองว่า เขาน่าจะมีปัญหาในเรื่องของการงานหนึ่ง ในเรื่องของการเงินก็ใช่ แต่มันไม่น่าจะเอามาโยงกันกับในเรื่องของคุณน่ะ มีปัญหาแล้วยังไงอะ คุณไม่ได้เป็นคนสร้างปัญหา แต่คุณมาพร้อมกับการที่อยากจะมอบกำลังใจดีๆให้กับเขาอะ และบางครั้งตัวคุณก็ต้องการกำลังใจดีๆจากเขาด้วยเช่นกัน เพราะคุณก็เหนื่อย ไหนจะเหนื่อยงาน เหนื่อยจากความรู้สึกที่จะต้องคาดเดา จากเขาใช่ไหม ว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ มันเป็นอะไรที่ตัวคุณเนี่ย เหนื่อยและท้อ ต้องรออีกนานเท่าไหร่ อารมณ์ประมาณเนี้ย เขา เขาก็ได้แต่ทำไม วุ่นวายในการทำงานของเขา งานเขาทำเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักจบจากสิ้น Death and Rebirth พอจะจบ ก็มาใหม่อีกเสมอๆ หมายถึงปมปัญหานะ ไอ้งานนะ ถ้าจบนั่นก็คือ โดนไล่ออกแล้วแหละนะ คือปัญหาไม่รู้จักจบ แล้วเขาน่าจะเป็นคนที่สามารถที่จะแก้ไขได้ มากกว่าคนอื่น ด้วยศักยภาพและหนังหน้าของเขาเป็นแบบนั้น เลยทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันเกิดการรอคอย คำว่ารอ แล้วก็รอ จนบางครั้งคุณไม่รู้ว่าจะต้องรออะไร แต่ก็ อดใจไม่ได้ที่จะต้องรอ เพราะมีความคาดหวังไง รอไปรอมาก็รู้สึกปวดหัว คิดว่าตัวเราเองหรือเปล่าที่เพ้อเจ้อไปเอง ตัวเราเองหรือเปล่าที่ตบมือข้างเดียว เพราะดูแล้วการรอเนี่ยระหว่างทางมันจะต้องมีการ ติดต่อสื่อสารกัน ยิ่งถ้าเป็นรักระยะทางไกลใช่ไหม มันจะต้องพูดคุยกันเยอะ จะต้องเข้าหากันไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่ง แต่เนี่ย น่าจะมีแต่ฝั่งคุณที่เข้าหาพยายามมากมาย เขาก็ได้แต่หาย หายไป ไม่ได้ทะเลาะกัน แต่พอเวลากลับมาก็มาคุยกัน แล้วก็หายไปอีก มันคาดหวังอะไรไม่ได้เลยไง และตัวเขา จริงๆอ่ะ คนคนนี้เขามีเรื่องปมปัญหาความเสียใจของเขาในอดีตนะคะ ที่ยังฝังอยู่ แล้วก็ไม่คิดที่จะเล่าหรือแชร์เรื่องนี้ให้กับใครได้ฟัง มันได้ในทุกเรื่องแหละ ในเรื่องของความเครียดความเศร้าของเขาน่ะ บางครั้งตัวคุณเองคุณก็รู้สึกเหมือนกันว่าคนคนนี้ เขาไม่ได้เป็นคนที่ว่าจะกักความสัมพันธ์หรืออะไรหรอก แต่ด้วยตัวเขาน่ะ น่าจะเป็นคนที่มีปมปัญหาอะไรที่เก็บฝังเอาไว้ในใจ และผสมกับแฝงความกลัวลึกๆ ว่าถ้ามันไม่เป็นไปอย่างหวัง หรือถ้าจะทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไปอย่างเงี้ย คนคนนี้จะไม่ทำ แต่คุณก็มองอีกแหละ เสี่ยงอะไรอ่ะ ก็ในเมื่อฉันก็แบไตเกือบซะทั้งหมดอยู่แล้วว่าฉันชอบเธอน่ะ เออ คุณก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เข้ามาที่จะเล่นกับความรู้สึก ไม่ใช่ คุณมาเปิด เปิดประเด็นที่ชัดเจนอะ ใครดูไม่ออกนี่ก็โง่แล้วแหละ นะ เออ ส่วนเขาอะ เขามองว่าคุณอะ บางครั้งตัวคุณอยากจะพูดอะไรกับเขาสักอย่างหนึ่งเนี่ย แต่คุณเลือกที่จะไม่พูดเนี่ย หลายครั้งแล้วที่เขาจะทัก แต่เขาไม่กล้าว่าจะพูดอะไรเหรอ อยากพูดอะไรก็พูดสิ คุณก็มีความรู้สึก ไม่ ไม่พูดดีกว่า เรื่องอะไรอะ ขนาดนี้ฉันทำขนาดนี้แล้ว ฉันก็แทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว ไม่เหลือความที่ว่าจะต้องกักอะไรแล้ว น่าจะดูออก และยังจะต้องให้พูดอะไรอีกอะ เพราะคุณไม่ได้รู้อะไรจากเขาเลย ถ้าอย่างน้อยๆอะ คุณรู้จากเขาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอะ มันก็กล้าที่จะพูดใช่ไหม เพราะอย่างน้อยๆมันก็ไม่เสี่ยงต่อการหน้าแหกอะไรอย่างเงี้ย ถ้าพูดไปแล้วถ้าเกิดเขาไม่ได้รู้สึกแบบเราอย่างเงี้ย มันก็ยังเหลืออะไรไว้บนหน้าบ้าง มันไม่แตกซะทีเดียว ถูกป่ะ เออ เขามองว่าตัวคุณน่ะ ตอนเนี้ยนะ คุณน่าที่จะเปลี่ยนตัวเองไปได้ในจุดที่สูง แล้วก็เยอะขึ้นกว่าแต่ก่อน เนี่ย มันขึ้นไพ่ The Star กับ Wheel of Fortune The Star ก็คือเป็นคนที่มีความหวังความฝัน หรือคุณอาจจะเคยเล่าอะไรให้เขาฟังในบางอย่างว่าคุณอยากที่จะทำงาน โอ๊ยคันอะ ไปถึงจุดนั้นจุดนี้หรืออะไรก็แล้วแต่ใช่ไหม ในสิ่งที่คุณอยากทำเมื่อนานมาแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่ได้พูดต่อ แล้วก็เพียงแต่รอโอกาสอะไรแบบนั้นน่ะ เขาก็มองมาเรื่อยว่า เออ ตัวคุณเนี่ยพักเนี้ยเหมือนกับ ขอโทษนะคะ เหมือนกับตอนนี้โชคชะตาต่างๆของคุณน่ะ มันได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ดีขึ้นเยอะ ดีขึ้นกว่าเขาซะด้วยซ้ำ เนี่ย แล้วเขาก็มีการที่ว่านึกถึงคุณด้วยว่า เขาก็อยากให้คุณไปถึงจุดที่คุณมุ่งหมาย แล้วก็ประสบความสำเร็จ แต่คนคนนี้เขาไม่รู้เลยอะว่าหนึ่งในจุดมุ่งหมายของเขานั้นน่ะ จุดมุ่งหมายหนึ่งอะของคุณน่ะก็คือเขา เออ เขาไม่ได้รู้เลย นั่นแหละ อะไรก็แล้วแต่คุณมองว่าเรื่องงาน เรื่องเงิน หรือในเรื่องอนาคตของคุณ คุณวางแผนได้หมด ยกเว้นเรื่องของเขา คุณไม่สามารถที่จะ <laughs> วัดผลหรือคาดเดาอะไรได้ คุณก็เลยเลือกที่จะอดทน อดทนกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มาก ที่ผ่านมาไม่ต้องใช้คำว่าอดทนเลย เพราะคนอื่นต่างหากที่จะต้องพยายามเข้าหาคุณ เรียนรู้คุณ ทำอะไรหลายอย่างเพื่ออยากจะได้ความสัมพันธ์จากคุณ แต่คนคนนี้เป็นคนที่แปลก ไม่เคยเรียกร้องจากคุณ แล้วก็ไม่เคยให้ แล้วก็ไม่เคยส่งสัญญาณหรือทรายอะไรให้คุณได้รับรู้เลย ตอนนี้คุณแข็งแกร่งแล้ว คุณมีความรู้สึกว่า คนที่จะเข้ามาเป็นความรักของฉันน่ะ อย่างน้อยๆมันจะต้อง ตรงกับวัตถุประสงค์ หรือสิ่งที่คุณมองเอาไว้ ไม่ใช่ว่าคุณจะต้องไปเป็นในสิ่งที่เขาต้องการ อืม ใช่ สิ่งที่คุณปรารถนานั่นก็คือคุณอยากได้ความรักที่มัน เป็นความรักที่มันสามารถ จับต้องได้ มองเห็นอนาคตร่วมกันได้ และที่สำคัญมันจะไม่จบแบบเดิม มันจะไม่จบแบบเดิมเหมือนกับที่ผ่านๆมา ที่ผ่านๆมาบางครั้งคุณก็งงว่าทำไมมีความรักเข้ามา แล้วทำไมมันจะต้องจบ จบแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวอย่างนั้นเสมอไป มันเป็นเพราะว่าดวงคุณใหญ่มั้ง เพราะมันขึ้นสเต็งอะ ดวงคุณมันใหญ่ แล้วคนที่ไม่ใช่อ่ะ มันก็จำเป็นจะต้องออกไป ด้วยวาระของเขา หรือในเรื่องเกี่ยวกับบุญสัมพันธ์อย่างเงี้ย ถ้าเชื่อเรื่องเนี้ยนะ มันก็ใช่ ต้องจรออกไป จนกว่าจะมีคนที่ใช่เข้ามาใหม่ เข้ามาแทนที่ หรือในวันที่คุณอ่ะ จะได้เจอตัวจริง ก็เมื่อนั้นนั่นแหละ แล้วคนคนนี้ก็ได้เข้ามา แต่การเข้ามาของเขาอ่ะ คุณน่ะมองว่าเขาน่าจะใช่ตั้งแต่ต้น แต่ด้วยตัวของเขาเองอ่ะ ที่พยายาม ที่จะไม่เข้าหา แล้วก็ปฏิบัติตัวต่อคุณน่ะ เสมือนกับ ไม่ได้เรียกร้องความรัก แล้วก็ไม่ได้พยายามที่จะสานต่ออะไรมากมาย แต่รู้ว่ามันดี รู้สึกว่าเวลาคุยกับเขาอ่ะ มันคือความผูกพัน คุณอยากจะให้เขา มาเป็นหลัวของคุณซะด้วยซ้ำ เพราะไงอ่ะ โอ้ย คุณมองหลายอย่างแบบ เขาเป็นนักพัฒนา เขาเป็นนักคิด เขาเป็นคนที่ปฏิบัติตัวดี รูปร่างหน้าตาก็งั้นๆแหละ แต่นิสัยอะใช้ได้ อะไรอย่างนั้นนะคะ แล้วคุณก็มองอีกว่า เออ ตอนนี้ฉันปลงแล้วแหละกับเรื่องหน้าตาแล้วก็รูปร่าง ฉันอุตส่าห์ลดเกรดของตัวเองลงมานะ <laughs> ให้เหลือแต่ในเรื่องของจิตใจแล้วก็ ความเป็นคนดีอ่ะ เออ เธออะควรจะต้องขอบคุณฉันนะที่ฉันอุตส่าห์แบบว่าลดมาตรฐานตัวฉันลงมา ไม่ใช่เพื่อใครหรอก ก็เพื่อตัวฉันเองด้วยแหละ <laughs> เพราะยังไงอ่ะ เพราะเริ่มรับรู้แล้วไงว่าความรักจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ต้องไปวัดกันในเรื่องรูปร่างสัดส่วนส่วนสูงหรืออะไร มันอยู่ที่นิสัยแล้วก็สันดาน นะ แล้วก็ความมั่นคง ของด้านจิตใจแล้วก็ในเรื่องของหน้าที่การงานอันเนี้ยคือสำคัญอย่าบอกนะว่าตรงนั้นไม่สำคัญไม่ได้สมัยนี้ของมันต้องกินต้องใช้เนาะ เข้ามาก็จะต้องเข้ามาในลักษณะที่ไงมาเสริมกันกับเรา มาเสริมกันไม่ใช่มาเข้ามาแล้วมาควักของเราไปอย่างนั้น อย่างนี้ไม่โอเคงั้นอยู่คนเดียวน่าจะดีกว่าถูกต้องไหมอืม และการที่คุณต้องการสิ่งที่มาเสริมนั้นคือมันจะต้องสร้างความสุขด้วย ความสุขแบบที่มันเติมเต็มกันได้ไม่ใช่เราไปสร้างความสุขให้เขาแต่เขามาเป็นความทุกข์ของเราแบบนี้ก็ไม่ไหวจะเคลียร์ ไปดูเหตุการณ์ณตอนนี้หน่อย ตอนนี้คุณไม่โอเคกับเขาเลย ไม่โอเคมากๆ เขาติดลบ ติดลบไปประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ละ เพราะว่าตัวคุณเจ็บไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเรื่องของวันข้างหน้า คุณมองว่าคนคนนี้ เขานะ คุณไปแอบส่อง บางคนอะนะ เขาคุยกับคนนู้นคนนี้เยอะแยะ และช่วงเวลาเนี้ยคุณก็เข้าใจว่าเขาน่าจะมีคนคุย ยกเว้นคุณอะที่เขาไม่คุย เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่าคุณและเขาเนี่ยมันอาจที่จะอยู่ไกลกันไหม และอีกอย่างหนึ่ง ส่วนหนึ่งที่ไม่คุยก็เพราะว่า ด้วยพลังงานของคุณบางอย่าง มันมีการผลักเขาออก เพราะคุณเคยรู้สึกดีกับเขา แล้วคุณก็ทักหาเขา เพราะไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะคิดว่าใครคุยก็เหมือนกันขอให้ได้คุยอยู่ในชีวิต แต่มาหลังๆ ในเมื่อเขาไม่ทำอะไรเสมือนคนเป็นอัมพาต เพราะฉะนั้นก็อยู่ในบ้านหลังนั้นเป็นคนเดียวเถอะ ฉันก็ไม่ทำด้วยเช่นกัน เนี่ยแหละ คนคนนี้ก็รับรู้สัญญาณตรงนี้ได้ เขาก็เลยยิ่งไม่เข้ามากันใหญ่ มันเข้าทางเขาทุกอย่างแหละ คือปกติก็ไม่เข้ามาอยู่แล้ว แล้วพอมีเรื่องนี้คุณไม่ทัก อ่ะก็ยิ่งถูกทาง เออ ไม่ทักก็ไม่ทัก ก็เลยตามเลยเรื่อยเปื่อยไปเรื่อย เพราะหนึ่ง เขาก็มีคนคุยเหมือนกันจ้า มีคนคุย ก็เลยดูเหมือนของไม่ขาด แต่คุณน่ะ คุณเป็นคนที่เป็นแบบ ถ้าคุณรู้สึกดีกับใคร คุณก็จะคุยแต่แค่คนนั้น คนอื่นคุณก็ไม่ได้รู้สึกที่อยากที่จะคุย ต่อให้มีคนมาคุย คุณก็จะรู้สึกว่า ก็คุยได้ แต่รีบจบแล้วก็แล้วกัน เพราะว่าฉันไม่อยากคุยด้วย ฉันอยากคุยกับแค่คนเนี้ย แต่คนคนเนี้ยสามารถคุยกับทุกๆคนได้ เออ มันก็เลยมีความแตกต่าง มันก็เลยมีแกปที่ แตกต่างกันแบบนั้นน่ะ อืม ตอนนี้คุณกำลังสองจิตสองใจ คุณกำลังคิดว่า ฉันควรที่จะอยู่แบบเนี้ย แล้วรอให้เขาทักมาดีกว่าไหม หรือสอง ไม่ต้องคาดหวัง ไม่ต้องอะไร ใครจะทักหรือไม่ทัก ไม่สนใจละ คุณควรที่จะกลับมา เพื่อสนใจตัวเอง แล้วก็มองไปถึง วันข้างหน้า หรือการที่คุณต้องการที่จะ move on กับเขานั่นแหละ ทั้งๆที่ยังไม่มีสถานะหรืออะไร move on เพื่อไปสู่จุดที่คุณมองว่ามันน่าที่จะไม่ต้องเกิดความกังวล ความลังเลใจ หรือความเคลือบแคลงสงสัยอะไรใดๆในตัวของเขา เพราะไง พอเวลาเราสนใจใครเราก็อยากจะรู้ชีวประวัติของเขาใช่ไหม <laughs> อยากจะรู้ความเป็นมาเป็นไปว่าตอนนี้เขาคุยกับใคร ทำอะไรอยู่ที่ไหน เขาคุยกับเราแค่เพียงคนเดียวหรือเปล่า หรือเขามีใครอีก มันมากมายในข้อปัญหา แล้วมันจะต้องถกกันอยู่ในหัวแบบนั้นน่ะตลอดเวลามันก็ไม่ไหวไง พอคุณปล่อย คุณเริ่มที่จะกลับมาสนใจกับเรื่องของตัวเอง แล้วดูเด้เป็นยังไง มันก็ดีนะ ทำให้คุณน่ะประหยัดเงินไปเยอะ ไม่ต้องซื้อของฟงของฝากไข่เค็มอะไรให้กับใคร และแม้กระทั่งแคบหมู เก็บไว้กินเองก็ได้ อืม ไม่ต้องการก็ไม่ต้อง ก็ไม่ส่งให้นะ ส่งให้ไปก็เปลือง เนี่ย แล้วคุณก็เซฟทุกอย่าง รวมแม้กระทั่งเซฟใจตัวเอง ไม่แล้ว ฉันจะไม่หันหลังกลับไป ไม่เด่นไม่ดัง จะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้ อีกเมื่อไรจะโชคดี คุณมองไปถึงอนาคตของคุณ ซึ่งอนาคตของคุณน่ะ คุณไม่สนใจแล้ว จะมีใครไม่มีใครช่างแม่ง ก็คือจะแก้ไขถ้าเกิดในเรื่องของการงานมีปัญหา จะแก้ไขปัญหานั้นๆให้รู้ร่วง การเงินมีหนี้มีสินเหรอ ก็จะปลดเปลื้องให้ได้ให้หมด เพื่ออะไร เพื่อในวันข้างหน้าคุณจะได้ไปสู่จุดที่มันดีกว่านี้ แค่ลำพังเรื่องตัวเองก็เครียดอยู่เหมือนกัน แต่เครียดไม่มากหรอก เพราะอะไรหนี้สินคุณไม่ได้เยอะอะไร นอกจากการใช้เงินในอนาคตที่มันสิ้นเปลืองในบางอย่าง นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คุณก็มองว่ามันเป็นความสุขของฉันน่ะ ฉันเหนื่อย ฉันก็อยากที่จะได้ความสุข ก็ได้ ก็ไม่ว่ากันนะ ตรงเนี้ยมีความสุขก็ทำไปเลย ส่วนตัวเขาอ่ะ เขาจะมีการตัดสินใจอะไรบางอย่าง หลังจากช่วงที่ห่างไปแล้ว ไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารแล้วในรูปแบบเดิม ที่ห่างหายกันไปอ่ะ จบกันแบบเงียบๆใช่ไหม ไม่ใช่ ยังไม่ได้จบ แค่คุณกลับมาตั้งลำใหม่ ส่วนเขา เขาก็หายเงียบอยู่แล้วในเรื่องของเขา แต่เขาก็ยังไม่ได้คิดว่าคุณจะเดินออกไปโดยไม่ติดต่อกับเขาอีก และที่สำคัญก็คือ คนคนนี้บางครั้งเขาจับยามสามตานะ หรือว่าเขามีการนั่งสมาธิ อะไรสักอย่างหนึ่งเขารับรู้ได้อารมณ์ความรู้สึกของคุณว่าตอนนี้ตัวคุณน่ะ น่าจะปิดใจให้กับเขาแล้ว แม้กระทั่งความเป็นเพื่อนก็แทบจะไม่เหลือ อืม ก็ไม่อยากคุยแล้วไง ก็แค่ไม่คุย แต่หลังจากเนี้ย มันมีการหยุด มันมีการห่างใช่ แต่เดี๋ยวมันจะกลับมาพูดคุยกันใหม่ ในรูปแบบที่ดีขึ้น เขาจะมีการปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อใคร เพื่อความสัมพันธ์ครั้งนี้ ไม่น่าเชื่อใช่ไหม ว่าอะไรดลจิตดลใจให้เขาเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าช่วงที่ห่างหายกันไปนั่นน่ะ เขามีการที่เงียบใช่ แต่เขาเงียบเพื่อไปส่องคุณ เขาก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าชีวิตของคุณตอนนี้เป็นอย่างไร แต่ก่อนคุณอาจจะเคยโพสต์โพสต์โพสต์อะไรเยอะจนเขาไม่ได้เรียกร้องที่อยากที่จะต้องรู้ แต่มาระยะหลัง คุณไม่ได้ทำอะไรเนี่ยแหละ ทำให้เขายิ่งอยากรู้ แล้วก็สำนึกตัวได้ว่า คุณคือหนึ่งความสุขของเขา แล้วก็เป็นความสุขส่วนเยอะซะด้วย แต่ตอนนี้ตัวคุณไม่ได้มองว่าเขาเป็นหนึ่งความสุขของคุณ คุณมองว่าคุณสามารถเติมเต็มความสุขของคุณได้ด้วยตัวของคุณเอง ใช่ เท่ากับว่าความสัมพันธ์อันเนี้ยมันยังไม่จบ มันยังมีความผูกพัน โดยเฉพาะตัวเขา ซึ่งอาจจะมารู้ช้าในวันที่ตัวคุณไม่ต้องการเขาแล้ว แต่เขายังที่จะต้องการดึงให้คุณกลับไปมาเริ่มต้น แล้วเขาจะแก้ไขอะไรไหม ถ้าคุณกลับไปอ่ะ ดูแล้วเขาน่าจะแก้ไขในรูปแบบที่ยังไง แต่ก่อนคุณ take action เยอะใช่ไหม คุณทำอะไรเยอะ ทักก่อนคุยก่อน อยากคุยก็ต้องทักก่อน แต่ทีนี้อยากคุยคุณจะอยู่เฉย แต่เขาจะทักคุณบ้างแล้ว เพราะคุณจะกลายเป็นสิงโต คุณจะกลายเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเขาแล้ว คุณจะไม่ง่ายเหมือนกับสมัยก่อน ง่ายในความหมายคือ เขาแทบไม่ต้องทำอะไร แต่คุณทำ เพราะคุณต้องการความสัมพันธ์ที่มาก แล้วก็คาดหวัง พอตอนคุณลดความคาดหวัง ทุกอย่างกลับตาลปัตรกลับกลายเป็นตัวเขาจะทำในสิ่งสิ่งนั้นแทน เพราะคุณได้โฟกัสกับตัวเอง แล้วมันเป็นการดึงดูด เผอิญคนคนนี้มีพลังงานของความเป็น The Lover หรือมีความเป็นคู่ แต่เป็นคู่ที่ยุ่งยาก คู่ที่มีอุปสรรค เออ เขาก็เลยเข้ามาไง ตามทฤษฎีกฎแรงดึงดูด ตายอย่างสงบศพสีชมพู ก็ยังจะฟื้นกลับมาคืนชีพอีกรอบหนึ่ง มีโอกาสที่จะเป็น Two of Cups มีโอกาสที่เขาจะพัฒนาหรือเขาจะ take action ให้มันเป็นในรูปแบบนั้นให้ได้ แต่เขาก็ไม่ได้มั่นอกมั่นใจถึงขนาดนั้นว่าคุณจะให้โอกาสเขา อืม เพราะคุณน่ะกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้คุณเจ็บคุณทรมานคุณแสนสาหัสมากๆ การหันหลังคราวนี้มันก็เป็นอะไรที่คุณก็ทรมานเหมือนกันกับการที่จะต้องตัดใจจากความรู้สึกที่มีให้กับเขา ความรู้สึก ความรู้สึกที่คุณมีให้เขามากๆ แล้วอยู่ๆต้องมาหักดิบอะ มันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เท่ากับมันก็เจ็บปวดด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ แต่คุณน่ะเจ็บปวดมากกว่า เพราะคุณให้ความรู้สึกกับเขามากกว่า เขาเพิ่งจะมารับรู้ในตอนหลัง แล้วความเจ็บปวดของเขามันอาจจะเพิ่งเริ่มต้น เลือดอาจจะแค่ซิบๆ แต่ของคุณเนี่ยมันเข้าไปถึงกระดูกแล้ว ซึ่งคุณจะต้องรักษาตรงนั้นน่ะให้มันเรียบร้อยก่อนที่มันจะลามปามขึ้นไปณจุดอื่นที่มันสำคัญ ก็ถูกแล้วที่คุณคิดแบบนั้นน่ะนะ ทีนี้การกลับมาของเขานั่นน่ะ มันจะเป็นในเรื่องราวที่ดีขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่จะดีมากน้อยขนาดไหนนานขนาดไหนก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่ง เพราะแต่ละพลังงานคนที่มาดูก็แตกต่างกันไปนะคะ แต่คิดว่ามันยังไม่จบ และจะมีการแก้ไขปรับปรุงนะคะ ก็ต้องไปรอลุ้นกัน เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่า ความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เดี๋ยวมันจะมีการเปิดใจคุยกัน เขาอาจจะกล้าเปิดใจคุยกับคุณ ที่ผ่านมามันจะต้องมีการได้เรียนรู้ ได้ให้อภัย ได้มีการผิดพลาด ใช่ แต่คุณและเขามันมีพลังงานของความเป็นคู่อะ เป็นโซเมท ก็เลยดึงดูดเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แต่คุณเป็นคนดีนะ คุณเหมาะสมกับความรักที่ดี แต่จะต้องเรียนรู้ให้ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะจะไม่กลับไปเจ็บเหมือนเดิมแล้วนะ อืม วันนี้ก็จบแล้วนะคะ สำหรับ Random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมแล้วก็รับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้ามก็เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ ผลิตภัณฑ์ก็มีเทียนหอม หนังสือ ไพ่นะคะไพ่ยิปซีไพ่ Oracle อืม ให้กำลังใจได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกส่งราคา ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท Super Thanks Super Sticker ก็ให้เป็นรางวัลได้นะคะ ในวิดีโอ premiere นะคะ ทุกช่องทางนำมาหักแล้วก็ไปทำบุญ เป็นโครงการดูไพ่ได้บุญ ดูยังไงให้มีความสุขก็ต้องดูแบบนี้นะคะ หรือดูโฆษณาไม่กดข้ามง่ายๆแค่นี้ก็ได้นะคะ ดูเท่าที่ไหว คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุเพราะว่าเป็น timeless นะคะ ฝากอีกช่องหนึ่งด้วยก็คือแพนหกหก Love Studio ก็เป็นคลิปสั้นๆสามนาทีเช่นกัน มีคลิปเก่าๆก็ดูได้นะ จะใช้การไถฝืดแบบอัตโนมัติ หรือว่าเจาะจงเข้าไปดูก็ได้นะคะสำหรับผู้ติดตามใหม่ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ และผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วบางครั้งแพนจะมีการไลฟ์สดนะ เพื่อเปิดดวงดูดวง บางท่านก็ไม่ได้ทราบ เพราะแพนไม่ได้บอกล่วงหน้า ไอการบอกล่วงหน้านั้นน่ะ มันก็ไม่ยากที่จะบอก แต่ถ้าบอกแล้วแพนติดธุระมาไม่ได้ มันจะเป็นการที่เสียคำพูด บางครั้งถึงอยากที่จะให้ได้กดติดตามเป็นกระดิ่งทั้งหมดอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะได้ไม่พลาดนะ วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย รักๆนะคะ